ผมอดินันท์นะครับ จากธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติให้มารีวิวนะครับ เรื่องของ differential diagnosis ของ painful around the hip นะครับ มีเวลาให้ สิบห้า นาที ผมขอ สี่สิบห้า นาทีนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น เดี๋ยวพยายามจะเร่งให้นะครับ ก็ วันนี้เป็น hip อ่า hip webinar นะครับ เรามี สี่ เรื่องนะครับ ก็อันดับแรกเลย ถ้าเกิดว่าทุกคนเจออย่างเงี้ยนะครับ คนไข้มาด้วยอาการล้มมาปวด hip มี shortening external rotation flexion อย่างนี้ อันนี้ง่ายครับ painful very painful นะครับ อย่างนี้ก็บอกได้เลยว่าเออ น่าจะมี fracture ใช่ไหมครับ มาอย่างนี้ คนไข้มาด้วย hip มอเตอร์ไซค์มาหรือว่าเป็น dashboard injury มา มาด้วย hip flexion adduction แล้วก็ internal rotation มี shortening ขยับไม่ได้ อย่างนี้ก็แดกได้ง่ายๆ ใช่ไหมครับ เป็น posterior hip dislocation แต่ถ้ามาอย่างนี้ครับ เจออย่างเงี้ย ปวดไปหมดเลย ปวดบอกได้หมดเลย ปวดทั้งสะโพก ปวดทั้งหน้า ปวดทั้งก้นอย่างเงี้ยครับ เราเจออย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาพูดพูดคุยกันนะครับ อันดับแรกเลยเวลาเจอคนไข้กลุ่มนี้นะครับ เราต้องดูว่าคนไข้เนี่ยปวดตรงไหนไอ้นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง clarify เพราะว่าคนไข้บ้านเราเนี่ยคำว่าปวดสะโพกเนี่ยคือทุกทุกสีที่มีอยู่ในนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมา clarify ก่อนสีเหลืองเนี่ยคือเป็น inguinal เอ่อเป็น pelvic area นะครับ ก็จะบอกว่าคนไข้ปวดบริเวณหัวหน่าว แต่คนไข้ก็จะมาบอกปวดสะโพกเป็นหลักเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็น anterior groin ไอเนี้ยไอเนี้ยเป็น hip จริง ๆ ที่เราจะชอบคิดถึงกัน สีแดงคือ lateral แล้วก็สีส้มคือ posterior กับ buttock ซึ่งวันนี้เราต้องมาเราควรจะต้อง clarify อาการเนี่ยตามตำแหน่งที่เจ็บแบบนี้นะครับ ทีนี้ hip pain เนี่ยมันมี variety เยอะนะครับ อันนี้เป็นสไลด์ที่จะให้ดูว่าจริงๆเนี่ยสาเหตุมันมีทั้งในข้อและนอกข้อ ซึ่งในข้อสีเหลืองเนี่ยก็สีขาวๆตรงนี้ครับก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไข้มาแล้วก็ปวดใน hip ซึ่งมีเยอะไปหมดเลยนะครับนอกข้อก็จะมีอีกหลายโรคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ grouping ให้ฟังนะครับไอ้สีส้มๆนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ปวดมาด้านหลังเด่น สีเหลืองสีเหลืองที่เป็นตัวอักษรนี้ก็จะปวดด้านข้างเด่นนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีขาวๆตรงนี้กลุ่มนี้ก็จะเป็นอันที่ปวดด้านหน้าเด่นนะครับ นี้เราก็อันหนึ่งที่เป็น key เวลาเราดูคนไข้ที่เป็น intra-articular structure นะครับ ปวดปวดข้างในข้อเนี่ยคนไข้จะมาด้วยทุกคนจะบอกว่าอาจจะมีประวัติเรื่องของ C sign positive ก็คือไข้จะปวดชี้เป็นเส้นอย่างเงี้ยครับก็คือ C sign นะครับตำแหน่งกดเจ็บก็จะมีความสำคัญนะครับ ถ้าเจ็บด้านหน้าเนี่ยกดกดเจ็บ anterior groin เนี่ยก็เป็นอบอกว่าน่าจะเป็น intra-articular structure ได้ แต่ว่าในคนที่เนื้อเยอะๆ ตัวหนาๆหน่อยก็จะกดยากเพราะ hip เนี่ยเป็นจอยที่ค่อนข้างลึกนะครับ ทีนี้การตรวจเวลาเราพูดถึง เอฟ เอ ไอ เราต้องรู้จัก test นี้ก็คือ FADIR ใช่ไหมครับ แต่จริง FADIR เนี่ย paper เกี่ยวกับกลุ่ม เอฟ เอ ไอ เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นเป็นอันที่ค่อนข้างสเปคนะครับกับกับการตรวจ เอฟ เอ ไอ แต่จริงๆต้องบอกว่าคนไข้ที่มี intra-articular hip problem หรือแม้กระทั่ง iliopsoas เองเนี่ยก็จะสามารถ positive anterior impingement test หรือว่า FADIR test ได้นะครับนั่นก็แค่มันอาจจะแค่บอกว่าคนไข้อะมีโรคใน hip หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราเจอคนไข้อยู่ระดับเนยจะพบว่า โอ เอ hip หรือว่า avascular necrosis หรือว่าเป็น synovitis ธรรมดาก็ตามก็จะ positive พวก test พวกนี้ได้นะครับ การตรวจ FABER test โดยการดู distance ว่าอ่ามันต่างกัน กับอีกข้างหนึ่งเกิน สี่เซนติเมตรถ้าวัดจากเตียงครับ กับขอบนอกของเข่า อันนี้ก็เป็น test ที่เขา describe ว่าเอาไว้ดู เอฟ เอ ไอ แต่จริงๆ มันก็แค่บอกว่าคนไข้มี external rotation deficit หรือว่ามี limit ส่วนใหญ่ก็คือเป็นพวก contracture รอบๆ hip ซึ่งก็เจอได้ใน hip disease หลาย ๆ โรคนะครับ การตรวจ posterior hip impingement เองเนี่ย ถ้าไปถ้าเป็น literature ที่เขาทำเนี่ยเขาทำใน เอฟ เอ ไอ อันนี้เนี่ยริชาร์ดวิลล่าเขา describe ไว้ว่าทำในพวกกลุ่มที่เป็น cam เอฟ เอ ไอ ก็จะเจอจะดูพวก medial medial posterior inferior disease ครับ พวกพวก pincer ผู้ผิดโทษนะ pincer เอฟ เอ ไอ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะ positive ได้ใน intra-articular structure เหมือนกัน แต่เนี่ยมันเรียกว่า posterior impingement test นะครับ ซึ่งเวลาเราพูดถึงโรคหลักที่เราดู FADIR FABER แล้วก็ posterior impingement ก็ต้องพูดรู้จัก cam กับ pincer นะครับ ซึ่งถ้าเป็น clinical จริงๆเนี่ยพวกนี้ถ้าเป็น cam เนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็น chondrolabral separation ถ้าเป็น pincer เนี่ยมันก็จะเป็น intralabral structure แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยการตรวจร่างกายเพื่อแยก cam กับ pincer เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างยากในชีวิตจริงนะครับ ก็มันมีมีการ test อย่างอื่นที่เป็นพวก intra structure นะครับ intra articular structure problem อย่างเช่นการดูว่าคนไข้มี labral tear ไหม โดยการใช้ labral stress test อารมณ์คล้ายๆเราตรวจ McMurray ของ meniscus นะครับ แต่ว่าส่วนตัวก็ตรวจน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้มันก็ถ้า positive FADIR FABER มันก็ตรวจอย่างนี้ก็จะเจ็บมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ตรวจนะครับ แล้วก็มีจอห์นโอโดนัลเขาก็ได้ใช้โรคพวกกลุ่มที่เป็น ligamentum teres impingement ซึ่งก็มีการตรวจโดยการใช้อย่างเงี้ยครับ flex hip เจ็ดสิบ abduct ประมาณ สามสิบ แล้วก็ลอง internal กับ external rotate ก็เพราะว่าคนไข้มี pain ซึ่งก็บอกว่าถ้าเจออย่างเงี้ย sens กับ spec ในการ test เรื่องของ ligamentum teres impingement หรือ tear ค่อนข้างสูงนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการ test เรื่องของ anterior structure หรือว่าเป็นพวก intra articular pathology เขาเรียกว่า Stinchfield ก็ให้คนไข้ flex hip ไว้อย่างเงี้ยครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา แล้วก็สู้แรงกัน แล้วคนไข้มี positive เนี่ยเขาก็จะเจ็บตรง anterior groin หรือว่าตรงด้านหน้าหน้าขา ซึ่งเนี้ยก็เป็นการ test ว่าเออคนไข้น่าจะมี intra articular problem หรือว่าเป็น iliopsoas problem นะครับไอ้นี้พวกนี้ก็จะพอตรวจได้บ้างนะครับ นอกจากนั้นก็มีการ test เรื่องของ iliopsoas อย่างเช่นการให้คนไข้ค่อยๆ active ค้างไว้แล้วค่อยเอาลง คนไข้เอาลงเนี่ยคนไข้ก็จะเจ็บตรงเว้นหน้าขา คนคนคนไข้คนนี้เขาเป็นคนไข้หลังทำ total hip แล้วก็มีปัญหาเรื่องของ iliopsoas impingement จาก cup จาก acetabular cup นะครับก็คนนี้ก็จะเจ็บ แล้วก็ถ้าเราทำ snap เนี่ยให้คนไข้ลองทำ ลองขยับหมุนๆเนี่ยบางทีก็ได้ sense ว่ามี snapping ของ iliopsoas ได้ ซึ่งนี้ก็เป็น test ที่เอาไว้ดูว่าคนไข้มีปัญหาในกลุ่มของ iliopsoas problem หรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวผมพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งก็จะมีเรื่องของ โรคที่เป็นเขาเรียกว่า impingement อื่นๆ ที่จะมาด้วยเจ็บได้เหมือนกัน อันนี้มีโรคนึงเรียกว่า subspine impingement ซึ่ง มันเกิดจากการที่ เอ ไอ เอส มันกดนะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจมันจะคล้ายๆกับการตรวจ FADIR test แต่ว่ามันจะต้องอ่า flexion hip ให้มันลึกกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ internal rotation มันก็จะเจ็บเหมือนกัน ซึ่งพวกนี้การตรวจร่างกายมันก็ให้ความแม่นได้น้อยนะครับ พวกนี้อาจจะต้องใช้ investigation เพิ่มเติมด้วยนะครับ ทีนี้ในกลุ่ม dysplastic hip มันจะมีการตรวจร่างกายที่แตกต่างกับ เอฟ เอ ไอ หรือว่า intra articular อื่นหรือเปล่า สิ่งที่อาจจะเจอได้ก็คือว่ากลุ่ม dysplastic เนี่ยอาจจะมีทรายบางอย่างที่เกิด anomaly ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการที่มี increased femoral anteversion หรือ antetorsion เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจ internal rotation ของขาของของ lower limb เนี่ยก็จะพบว่ามันมากขึ้นได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเราจะตรวจ sign อื่นๆ ของพวก anterior capsule laxity ได้ ก็จะมีการตรวจ apprehension apprehension test apprehension นี่มันตรวจได้ทุกข้อนะ ใน hip เนี่ยก็จะมีการตรวจ apprehension ซึ่งตรวจคล้ายๆกับการตรวจ posterior impingement เลย แต่ว่า positive test เนี่ยคนไข้จะมีอาการเหมือนเสียวเหมือนเหมือนมีอาการเสียวๆหน้าสะโพกนะครับ ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกับการตรวจ posterior impingement เล็กน้อยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่ากลุ่มที่เป็น anterior laxity เนี่ยหรือว่ากลุ่มที่มี ดี ดี เอช แล้วมี laxity ร่วมด้วยเนี่ยอาจจะมีปัญหาคืออาจจะตรวจพบว่าอาจจะมี external rotation ของข้างที่เป็นเนี่ยมากกว่าปกติได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีเท้าข้างซ้ายของในรูป B เนี่ยก็จะมี external rotation ที่มากกว่าปกตินะครับแล้วก็เราอาจจะตรวจเรื่องของ hyperlaxity score อย่างเช่นการตรวจ Beighton เพื่อดูร่วมด้วยได้นะครับ ในกลุ่ม เอ วี เอ็น ต้องบอกว่าเป็น intra-articular structure ที่เจอบ่อยกว่า เอฟ เอ ไอ อีกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่การตรวจร่างกายก็ค่อนข้างค่อนข้างเหมือนเลย คือแค่เจ็บ hip กดเจ็บ anterior groin แล้วก็มี positive FADIR Faber ก็จะมาได้ แต่ว่าให้ remind คนฟังไว้นะครับว่าใน เอ วี เอ็น หรือ โอ เอ็น เนี่ย คนไข้จะเจอได้ ถ้ามี high risk เนี่ยจะเจอ bilateral ได้เกินครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมต่อให้ไม่มีอาการอีกข้างหนึ่งเราก็ต้อง clarify ว่าคนไข้เป็นสองข้างหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่มีอาการปวดเลยตรวจร่างกายไม่มีอะไรเลย การ เอ็ม อาร์ ไอ both hip ก็อาจจะช่วยในการ early detection เพื่อกันไม่ให้มันเป็นมากขึ้นนะครับ อย่าลืมว่าต้องตรวจสองต้องเช็คสองข้างนะครับ ต่อให้ตรวจร่างกายไม่เจออะไร ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่มี loose body มี fracture เอ่อมี fragment นี่ก็จะมาด้วยประวัติปวด แต่บางคนจะมีคลิกมี snap แต่จริงๆ ส่วนตัว intra-articular ไม่เคยเจอคนไข้ snap นะครับส่วนใหญ่ snap เนี่ยที่เวลาเราตรวจ snap มันจะ snap จาก iliopsoas หรือ iliotibial band เป็นหลัก ซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการตรวจ intra-articular เพื่อจะ confirm ว่าคนไข้มีปัญหาในข้อจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย อันหนึ่งที่มีประโยชน์มากนอกจากการตรวจร่างกายที่บอกไปแล้ว การตรวจ tender การตรวจ FADIR Faber การตรวจ Stinchfield เนี่ย ก็จะเป็นการใช้ diagnostic injection นะครับ ก็คือเราฉีดยาชาเข้าไปเลย ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้การฉีดผ่าน proximal anterolateral ครับ เข้าไปให้ตั้งฉากกับ femoral head neck แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ Xylocaine ผสม ถ้าเกิดว่าจะเป็น therapeutic ไปด้วยเลยก็ใส่ Kenacort ไปสัก สี่สิบ แล้วก็Xylocaine อีกประมาณ แปดถึงเก้า ซีซีให้ประมาณ สิบ ซีซี แล้วก็ฉีดเข้าไปใน hip Xylocaine เนี่ยไม่ใช้อะดรีนาลินนะครับ ก็แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมันมีpaper นี้เคยพูดหลายรอบแล้วก็คือว่าถ้าคนไข้มี labral tear เนี่ยการฉีดยาสเตียรอยด์เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยช่วย หก อาทิตย์ผ่านไปคนไข้จะดีดีขึ้นเหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับนั่นก็ส่วนใหญ่role ในการ treat ในการใช้สเตียรอยด์ในพวก labral tear เนี่ยจะน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นแค่ diagnosis ก็คือว่าเป็นว่าเออเป็น intra-articular structure จริงหรือเปล่า ซึ่งอาจจะต้องร่วมกับการตรวจร่างกายการใช้ MRI ดูว่ามี lesion จริงหรือเปล่า แล้วก็การฉีดยา นะครับ ทีนี้กลุ่ม intra-articular anterior groin ก็น่าจะหมดนะครับ มาถึงกลุ่มด้านข้างบ้าง คนไข้ที่มาด้วยปวดด้านข้างเนี่ย บางคนก็จะเรียกว่า trochanteric related pain หรือบางคนก็จะบอกว่าเป็นกลุ่มที่เป็น lateral hip pain นะครับ อันนี้ให้ดู study อันหนึ่งที่ทำในน่าจะเป็นเกาหลีนะครับ อันนี้เขา ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจจำประเทศไม่ได้ละ ก็เขาตีพิมพ์ใน Hip and Pelvis ซึ่งเป็น paper ของเกาหลีนะครับ ก็บอกว่าคนไข้ที่เป็น intra-articular pathology เนี่ย จริงๆ เนี่ยเราเจอ anterior groin ได้ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ คนไข้จะมาด้วย lateral เนี่ยได้ถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของ C sign เพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าเราเจอ lateral hip pain เนี่ยเป็น จี ที pain เนี่ยเราก็ต้องคิดถึง intra-articular ไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปไปจำแต่กลุ่มที่เป็น trochanteric pain อย่างเดียว แต่เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพูดเรื่อง trochanteric pain ให้ฟังนะครับ เนี่ยครับ ก็ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีstructure หลายอย่างนะครับ ที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้ก็จะมีหนึ่งคือ iliotibial band นะครับ ซึ่งวิ่งมาจาก pelvis ข้ามไปที่เข่า อันที่สองคือกลุ่ม hip abductor นะครับ พระเอกหลักๆ ก็คือ gluteus minimus แล้วก็ gluteus medius ซึ่งเป็น hip abductor หลักนะครับ อันที่ สาม ก็เป็นพวก bursa เพราะตรงนี้มี bursa เยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปนี้ครับ bursa รอบๆ ตรงนี้มันไม่ใช่เรา diag trochanteric bursitis เนี่ยมันไม่ใช่มี bursa เดียวนะครับ ปกติ bursa รอบๆเนี่ยมันมี muscle insertion เยอะเพราะฉะนั้น bursa มันมีชื่อเต็มไปหมดนะครับ แต่แต่เราก็จะเรียกรวมๆว่าเป็น trochanteric bursa นะครับ ซึ่งมันก็ inflame ได้ถ้าเกิดมีการขัดมีการ โดย iliotibial band นะครับ ครับ ครับ ก็โรคแรกที่เรา diag กันบ่อยนะครับ ก็ในเรื่องของ lateral hip pain ก็คือ trochanteric bursitis นะครับ ซึ่งโรคนี้เนี่ยเจอในคนที่ส่วนใหญ่ก็มีอายุแบบผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบ กว่าปีนะครับก็จะมี repetitive use อย่างเช่นไปวิ่งไปอะไรบ่อยๆอย่างนี้ครับ แล้วก็บางคนก็จะมีหลัง injury หรือหลังผ่าตัดก็ได้นะครับ อาจจะ relate กับผู้หญิงเพราะว่า pelvis ผู้หญิงอาจจะกว้างกว่าผู้ชายนะครับ แล้วก็อาจจะตรวจพบว่าคนไข้กลุ่มนี้มี iliotibial band tightness นั้นถ้าเราเจอคนไข้ที่มาด้วย lateral hip pain ถ้าดูแล้วไม่ใช่ intra-articular structure เราตรวจดูด้านข้างเนี่ยอย่าลืมเช็ค ไอ ที band ว่ามี tightness หรือเปล่า ซึ่งการเช็คเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัว Ober test นะครับในการตรวจ แต่ว่าต้องบอกจากประสบการณ์ส่วนตัวก็ตรวจ lateral hip pain มาเยอะนะครับ ยังไม่เคยเจอ ไอ ที band tightness จริงๆจังๆเลย ส่วนใหญ่พวกนี้จะเจอในพวก ซี พี หรือพวก spastic มากกว่า แต่ว่าคนไข้ที่เป็น bursitis หรือว่าพวก snapping เองเนี่ย iliotibial band tightness positive Ober test เนี่ยค่อนข้างเจอน้อยนะครับ แต่ให้รู้จัก test นี้ไว้นะครับ ก็ นอกจาก trochanteric bursitis นะครับ อันอื่นอาจจะเจอได้คือกลุ่ม external snapping hip นะครับ คนไข้ก็จะมาด้วยประวัติก็คือว่ามีเสียงลั่นหรือว่ารู้สึกเหมือนสะโพกจะหลุดได้นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะเกิดจากอะไรก็คือ ไอ ที band นะครับ หรือว่าตำแหน่งของ G-max นะครับ ก็พวกนี้มันก็ตึงเกินไป แล้วก็ทำให้ขัดกับ greater trochanter บางคนก็จะมาอย่างเงี้ยทำส่วนใหญ่คนไข้จะทำให้ให้ดูเองได้นะครับ ว่าเหมือนมันมีเสียงลั่นหรือสะโพกจะหลุดนะครับ ซึ่งพวกนี้ถ้าเราเจอเราก็สามารถวินิจฉัยได้นะให้คนไข้ทำเองได้เลยครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็เนี่ยให้ดู anatomy ว่า iliotibial band เนี่ยมันรวมมาจากอะไรบ้าง มันรวมมาจาก gluteus maximus นะครับด้านหลังแล้วก็ tensor fasciae latae ด้านหน้านะครับรวมเป็น iliotibial tract ซึ่งพวกนี้ถ้ามันมีการตึงของ part ใด part หนึ่ง ก็จะทำให้มีการขัดกับ greater trochanter ได้ ถ้าเป็นตรงเนี้ยเขาเรียกว่า lateral snap external snapping hip นะครับอยู่ด้านบน แต่ถ้าเป็นด้านล่างตรงนี้ที่เป็นในพวกมาราธอนเนี่ยจะเป็นพวกอ่า ไอ ที band friction syndrome นะครับอันนี้ก็จะเจอได้เหมือนกันในเข่านะครับ ก็ส่วนใหญ่การตรวจร่างกายก็พอจะบอกได้แล้ว แต่ถ้าเราสงสัยอย่างเช่นว่าคนไข้เออมันเจ็บไม่หายมี weakness ของ hip abduction ด้วย เอ๊ะอันนี้เป็นอีกโรคหนึ่งก็คือ เป็นกลุ่ม abductor tendinopathy หรือ tear นะครับ อันนั้นอาจจะต้อง เอ็ม อาร์ ไอ ช่วยในการดูนะครับ ก็อันนี้ให้ดูนะครับว่าโรคที่เจออีกโรคหนึ่งที่เจอในกลุ่มนี้ได้บ่อย แล้วก็เจอร่วมกันได้นะครับกับไม่ว่าจะเป็น bursitis หรือว่า external snapping hip syndrome ก็คือตัว gluteus medius หรือว่า gluteus minimus tear นะครับ ซึ่งโรคนี้จริงบ้านเราก็ยังเจอน้อยอยู่ แต่ว่าผมเชื่อในอนาคตอาจจะเจอมากขึ้น เพราะว่ามันคล้ายกับ rotator cuff มากเลยในสมัยก่อนเราก็diag แต่ frozen กันไม่ค่อย diag rotator cuff tear ปัจจุบันเราก็มีคนไข้ rotator cuff tear ผ่าเกือบทุกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย hip abductor tear จริงๆมันมีจริง ๆ นะครับ แต่ว่าเราเราต้องพยายามดูว่าเออมันเป็นด้วยหรือเปล่า เรารู้จักการตรวจอ่า hip abductor power การตรวจ Trendelenburg นะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วก็แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย คนไข้ที่มี weakness ของ hip abductor เนี่ย บางครั้งอาจจะเป็น แอล ห้า problem ก็ได้นะครับ เพราะว่าคนไข้กลุ่มที่ แอล ห้า ยังเป็น เอช เอ็น พี หรือว่าเป็น stenosis ที่กด แอล ห้า root เนี่ยก็จะมันไปเลี้ยงตัว abductor มันก็จะมีอาการ tear ได้อ่ามันก็มีอาการ weak ได้นะครับ ก็โรคนี้เนี่ย hip abductor pathology เนี่ยเขาเรียก rotator cuff of the hip อ่านั้นก็เราให้รู้จักไว้อนาคตอาจจะมีคนไข้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมักจะเจอในผู้หญิงอายุประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปี ตำแหน่งที่ tear บ่อยๆ จะอยู่ตรงประมาณนี้ครับ ตำแหน่งนี้ครับมันบางแล้วก็มันจะเป็นตำแหน่งที่ tear ได้บ่อยนะครับ ก็อย่าลืมให้รู้จักการตรวจ Trendelenburg sign Trendelenburg gait นะครับ แล้วก็การ tear นี่จริงๆ อันนี้เป็น paper ที่อาจารย์สุนิคมเขียนไว้นะครับ ก็เขียนดีลองไปอ่านดูนะครับก็การ tear มีหลายแบบ บางคนก็เป็นกลุ่ม chronic non traumatic tear บางคนก็จะเจอตอนที่แบบ accidental finding ตอนที่เราทำ hip replacement เข้า posterior หรือบางคนก็ tear ตอนที่เราแบบเข้าไปทำครับ แล้วก็มี avulsion ตอนนั้นเลย นะครับ ซึ่งการตรวจจริงๆ อันหนึงที่อาจจะช่วยได้ก็คือลองฟิล์มดูบางคนเนี่ยผมเคยเจอคนไข้เป็น calcific tendinitis ของตัว gluteus minimus นะครับ คนนี้ก็คนนี้ก็ทีได้นะครับ ฉีดสเตียลงสเตียรอยด์ก็ดีขึ้นนะครับ ก็การการแต่ว่ายังไง option of choice of investigation อันหนึ่งที่ใช้กันบ่อยๆก็คือ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เพราะว่าจะได้ดูการ tear ได้ แต่ว่า ทีนี้เวลาเรา request M R I เนี่ยพยายาม request โดย diag โรคไปให้ radiologist ด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่บอกว่าสงสัย hip abductor บางทีเขาก็ไม่ได้โฟกัสให้มองให้เรานะครับ ก็อันนี้มันมีguideline ในเรื่องของกลุ่ม lateral hip pain หรือบางคนเรียกว่า greater trochanteric pain syndrome เนี่ยมีguideline เยอะนะครับมีอันนี้เป็น guideline ของ Benjamin Dom เขาทำเขาตีพิมพ์ใน technical note ครับ อันนี้ยังไม่มี evidence แบบ support มาก แต่ว่าเขาจะให้ดู stage นะครับว่า stage ของพวกกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีไล่ตั้งแต่ bursitis มา partial thickness tear จนถึง full thickness tear ซึ่งคล้ายๆ rotator cuff มากเลยนะครับ ก็ลองลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับครับ ก็อันอีกอันหนึงที่จะมาด้วย lateral hip pain ได้ก็จะมีเทอมที่เรียกว่า impingement อีกแบบหนึ่งครับ เรียกว่า greater trochanter pelvic impingement นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเจอในพวกคนไข้ที่มี hip deformity แล้วก็ G T จะไปชนกับตัว ilium นะครับ ตอนที่ทำ hip abduction external rotation นะครับอ่ะทีนี้คงหมดในเรื่องของ lateral hip pain ผมติด speed มากเพราะว่ากลัวเวลาไม่ทันนะครับ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ posterior นะครับ ด้านหลัง คนไข้กลุ่มที่มาด้วย posterior hip pain หรือว่ากลุ่ม buttock pain สีส้มเนี่ยนะครับพระเอกหลักที่ต้องรู้จักโรคหนึ่งก็คือ piriformis syndrome เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ อันนี้ไอ้สีส้มๆเนี่ยครับ มันจะมีโรคกลุ่มนี้หลายอันอยู่เหมือนกัน อันที่ต้อง differential ก็คือหนึ่งคือ proximal hamstring นะครับ เพราะว่า proximal hamstring เนี่ยในพวกนักกีฬานักวิ่งบางทีมันอักมันเจ็บเนี่ยมันก็เจ็บตรงนั้นแหละครับ ตรงตำแหน่งจุดเกาะของ hamstring ซึ่งอยู่ที่ ischial tuberosity ใช่ไหมครับ แต่พอดีว่ามันใกล้ piriformis muscle แล้วก็ใกล้ sciatic nerve ด้วยเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมาอาการคู่ๆกันได้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยอย่างลืมอย่าลืม rule out spine pathology hip pain ทุกกรณีควรจะต้องดูว่า spine มีอะไรหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น anterior groin pain ก็ตาม อย่าลืมตรวจ spine เสมอนะครับครับ มันมี paper ที่ดู correlation ของคนไข้ที่มาด้วย hip กับ spine หลายๆ paper เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเทอมที่เรียกว่า hip spine syndrome ก็คือว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่อง spine ก็จะมาด้วย hip problem คนไข้ที่มีปัญหาเรื่อง hip ก็จะมาด้วย spine problem ได้ นี่มันมีคนพยายามดูว่า เอ๊สาเหตุที่คนไข้จะมาแบบนี้แล้วให้คิดถึง spine หรือคิดถึง hip อะไรเงี้ย ก็ลองไปหาอ่านดูได้นะครับ paper ตัวนี้น่าสนใจ ผมเคยเลคเชอร์ให้ฟังตอนสักรอบหนึ่งแล้ว ลองไปดู paper นี้ได้ถ้า แต่ว่าง่ายๆ ถ้าคนไข้มีปัญหา neurological deficit หรือว่ามีปัญหา sciatic nerve irritation เด่นแล้วก็มี back problem ด้วยก็คิดถึง back แต่ถ้าคนไข้มีปัญหาเรื่องของ anterior groin ร่วมด้วยคิดถึง hip นะครับ ก็อันนี้ครับมี paper พูดถึง hip spine syndrome ก็คือว่าก็บอกว่าคนไข้ที่มี advanced state ของ hip เนี่ยก็จะ relate กับการที่ทำให้เกิด sagittal imbalance มีผลกับ sagittal balance ของ spine หรือว่าทำให้เกิด low lower limb length deficiency แล้วก็ทำให้มีปัญหาได้มันอย่าลืม hip ก็จะมีปัญหาเรื่อง spine ได้ spine ก็จะมีปัญหาเรื่อง hip ได้นะครับครับอ่ะบางคนเรียกกลุ่ม hip pain กลุ่มนี้ว่า deep gluteal syndrome ก็คือมีอาการปวดตรงตำแหน่งตูดนั่นเองครับ ตรงตำแหน่งก้นครับ ซึ่งถ้าเราดู anatomy ตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าตำแหน่งนี้มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างอ่าอันนี้เราเรามองดูนะครับ ไอ้ตรงเลขสี่ตรงนี้ครับ อันนี้คือ hamstring origin อันนี้คือ ischial tuberosity นะครับ อันนี้คือนี่คือด้านข้างนะครับ นี่คือด้านใน จะเห็นว่า sciatic nerve เลขหนึ่งเนี่ย มันวิ่งติด ไปกับตัว hamstring เลยนะครับ มันวิ่งไปใกล้กันมากนะครับ แล้วตรงนี้คือ ischium นะครับงั้นเนี่ยโรคแถวๆเนี้ยมันมากลุ่มคล้ายๆกัน เลขสองเนี่ยคือ piriformis นั้นถ้า piriformis เนี่ยจริงตำแหน่งกดเจ็บเนี่ยถ้าเจ็บถ้ากดเจ็บจะกดเจ็บสูงกว่านะครับ สูงกว่าตำแหน่งที่เป็น proximal hamstring นะครับนั้นให้ดู anatomy relate ตรงนี้ไว้นะครับ ก็อย่าลืมบอกแล้วว่า spine พวก dermatome เนี่ยมันใกล้กันมากเลยครับ S L สอง L สาม เห็นไหมครับ L S สี่ S สาม มันอยู่แถวๆนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มี spine problem ก็จะมาด้วย posterior buttock pain ได้เหมือนกันนะครับ ดอกเมื่อกี้บอกแล้ว ทีนี้ให้ดู test บ้าง piriformis syndrome เนี่ยเราใช้ test อะไร จริงจะบอกว่า piriformis syndrome เนี่ยเจอได้ถึงประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ในคนไข้ที่เป็น non discogenic sciatica นะครับ ก็ให้คิดถึงโรคนี้เป็นพระเอกหลักนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ test ที่จะใช้กันบ่อยๆ ก็คือ หนึ่ง คือ seat piriformis stretching นะครับ ก็คือทำท่าอย่างนี้ครับ ให้คนไข้นั่งแล้วก็บิด internal rotate adduction แล้วก็ดูว่าคนไข้เจ็บตรงตำแหน่งนี้ไหม เขาดูว่า positive คือเจ็บนะครับ เจ็บตรงตำแหน่งนี้ ก็จะบอกว่า positive test ของ piriformis uh, seat piriformis stretch test นะครับ อันนี้เป็น Martin Hall เขา describe ไว้หลายปีแล้ว นะครับ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจ active piriformis test อันนี้ผมใช้บ่อยสอง test นี้ อันนี้ก็คือว่าให้ไข้นอนตะแคงแล้วก็ทำขาท่าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็กดตรงนี้ไว้ แล้วก็ให้คนไข้abduct เหมือนยกยกขากลางเข่าออกมา แล้วเราก็ออกแรงต้านสีส้มนี่คือแรงต้านเรานะครับแล้วไข้จะมีอาการปวดวิ่งตาม sciatic nerve อันนี้ก็เป็น test ที่ผมใช้บ่อยคือ active piriformis test นะครับ ก็ สอง test นี้ก็บอกว่าถ้า combine positive เนี่ยสเปคประมาณ แปดสิบ sens ประมาณ เก้าสิบเอ็ด ก็อันนี้เป็น paper ของ Martin Hall ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าสงสัยจริงๆ บางคนแยกยากครับว่าเป็น spine หรือเป็น piriformis เราก็อาจจะใช้เรื่องของ diagnostic injection ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูรูปประกอบตรงนี้จริงๆ การหลักการในการฉีด piriformis syndrome เนี่ยเราฉีดเข้าไปใน piriformis muscle นั้น landmark ที่ใช้กันง่ายๆเนี่ยให้เราดู fluoro นะครับ แล้วก็เราดูตำแหน่ง เอส ไอ joint เนี่ยให้ฉีดตรงตำแหน่งต่ำกว่า เอส ไอ joint สักเซนหนึ่งแล้วก็อยู่แถวๆเนี้ยต่ำกว่า เอส ไอ joint เซนหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเนี่ยเล็ง fluoro เอาแล้วก็เล็งประมาณเซนหนึ่งเซนต่ำจาก เอส ไอ joint ฉีดจากด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้ contrast ประมาณ สองมิลลิลิตร เนี่ยเราก็จะเช็คได้แล้วว่าเข้า piriformis muscle จริงหรือเปล่า piriformis muscle เนี่ยถ้าดูจากรูปเนี่ยมันจะวิ่งจาก sacrum ไปที่ จี ที นั้นถ้าเราเห็นไฟเราฉีด contrast แล้วมันวิ่งอย่างเงี้ยครับ วิ่ง cross ไปเงี้ยก็ถือว่าเข้า piriformis muscle แล้ว เราก็สามารถใส่ Xylocaine กับสเตียรอยด์เข้าไปได้นะครับนั้นการฉีดไม่ยากลองเอาไปทำดูได้นะครับ แต่ว่าตอนฉีดก็ต้องถามคนไข้ว่ามีเสียวแป๊บลงขาแล้วถ้ามีต้องถอย ส่วนใหญ่ความลึกในการฉีดก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วเท่านั้นนะครับ ครับนี้อ่าโรคอื่นก็คืออย่าง proximal hamstring เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เองนั้นมันก็จะมีอ่า bicep femoris lateral hamstring ใช่ไหมครับแล้วก็อ่า semi ten กับตัว semi mem ก็อยู่แถวนี้หมดเลยนะครับนั้นตับประวัติคนไข้ก็จะมาด้วยอาการเจ็บตรง ischial tuberosity ใช่ไหมครับ มันจะมีการใช้ test อย่างเช่นการใช้ active hamstring นะครับ ให้คนไข้ใช้ hip flex เนี่ยทำท่าอย่างเงี้ยครับ แล้วคนไข้ก็จะเจ็บนะครับโดยเมื่อใช้ hamstring คนไข้เจ็บ หรือมี weakness ของ hamstring หรือบางคนก็ใช้ตัว passive stretching ขอโทษนะครับ passive stretching ของ hamstring อย่างเงี้ยครับคนไข้ก็จะเจ็บตรงตำแหน่งที่เป็น ischial tuberosity นะครับ ซึ่งในนี้ก็เป็น test ที่เอาไว้ดูพวกกลุ่ม proximal hamstring ซึ่งจริงอันหนึ่งที่เจอบ่อยๆในพวก injury ก็คือพวกนัก sprinter พวกนักวิ่งเนี่ยจะเจ็บ proximal hamstring ได้บ่อยนะครับบางคนก็มาด้วยกลุ่มแค่ bursitis ก็คือตรงนี้มันมี ischiogluteal bursa ด้วย งั้นจะมีการอักเสบได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้ดูรูปนะครับไออีกโรคหนึ่งที่เป็นกลุ่ม impingement ที่เขาพูดกันนะครับ ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่า ischiofemoral impingement ก็คือมีการกดจาก ischium กับกระดูก femur เนี่ยครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเจอในคนที่ไข้ที่มี hip pathology นะครับ อย่างเช่นมี deformity ทำให้เกิด space ตรงนี้แคบลง ซึ่งเวลาเป็นเนี่ยคนไข้จะมากลุ่มเหมือน piriformis syndrome เลย แต่ว่าพวกนี้จะมี deformity ครับของ hip ซึ่งพวกนี้วิธีการดูส่วนใหญ่เขาจะใช้ดู เอ็ม อาร์ ไอ ดูว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่อง quadratus femoris problem หรือเปล่า เพราะเวลามันกดเนี่ยมันจะกด piriformis อ่ามันจะกด sciatic nerve เนี่ยไปกับตัว quadratus femoris ถ้าดูรูปตรงนี้นะครับ อันเนี้ยเขาจะใช้ถ้าตรวจร่างกายเนี่ยเขาจะใช้ท่านี้ครับก็คือ extension adduction นะครับ แล้วก็ external rotation คนไข้ก็จะมีการเจ็บเจ็บลึกๆ อยู่ด้านหลังตรงตรงก้นนะครับ ตรงใกล้ๆใกล้ๆ ischial tuberosity นะครับ นี่ก็เป็น test ที่ใช้ ซึ่งมันก็มีการใช้ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อจะดูว่าตรง space ตรงนี้เป็นยังไง อารมณ์คล้ายๆกับตัว subcoracoid impingement ของ shoulder ครับ ก็เขาจะดูกลุ่มที่เขาจะดู ischiofemoral space แล้วก็เขาจะดูว่า quadratus femoris เนี่ยมันมีมันมีสับมันมีการ increase signal หรืออะไรหรือเปล่านะครับ ครับงั้นก็ดูได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยพวกนี้จะชอบเจอในคนที่มี deformity อย่างเงี้ยครับ มี varus มันก็จะทำให้ตรงนี้แคบลง แล้วก็จะเจออาการพวกนี้ได้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีโรคอื่นอีก อันนี้ผมไม่เคยเจอนะครับ อย่างเช่น greater trochanter ischial impingement อันนี้ก็อันนี้น่าจะเจอในพวก deformity เยอะๆ อันนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย พวกนี้อย่าลืม เอส ไอ joint ด้วย เพราะว่า เอส ไอ joint ในคนไข้ที่เป็น เอ เอส หรือว่ากลุ่มที่เป็น autoimmune problem เนี่ย ก็จะมี sacroiliitis ได้ งั้น test อีกอย่างหนึ่งที่ให้อยากให้รู้จักก็คือ Gaenslen นะครับ ก็คือให้ตรวจท่าอย่างเงี้ยครับ นี่นี่เราตรวจอย่างเงี้ยเราสามารถ test ได้ทั้งสองข้าง ไม่จะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นะครับ ก็ใช้ท่าอย่างเงี้ย บางคนก็ใช้ท่านี้ตรวจสลับข้างกัน ก็ดูว่าคนไข้ปวดตรงตำแหน่งที่สูงตรงตำแหน่ง เอส ไอ joint หรือเปล่านะครับ ถ้าปวดก็ให้สงสัย เอส ไอ joint pathology นะครับ ก็โดยสรุปวันนี้ก็อยากให้รู้เกี่ยวกับดูเรื่องนี้ครับว่า hip pain มันมันผมใช้คำว่า mysterious เพราะว่าจริงๆ มันค่อนข้างยากนะครับว่าเราจะ diag ยังไงด้วยจากการแค่ประวัติตรวจร่างกายมันส่วนใหญ่ต้องใช้ comprehensive นะครับ ก็คือทั้งประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ investigation นะครับ แต่เราหวังว่าการ early diagnosis โรคบางโรคก็จะทำให้ป้องกันโรค progress ได้นะครับ บางอย่างอาจจะต้อง need injection นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยา แล้วก็เมื่อกี้ให้ดูแล้วว่ามันมี cause หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ให้ดูสไลด์นี้ไว้ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องของวันที่ แปด เมษายนจะมี Shoulder Webinar นะครับ แล้วก็มี Intensive Day วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ เมษายนนะครับ นั้นเมษาเรามีงานหลายงานนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ